ยังไม่ถูกอ่ะไพ่ไม่ถูกอ่ะมันไม่มีไพ่เหรียญ ผมขอผู้แชร์ก่อนนะให้เห็นภายใน2บรรทัดนะ นิดแชร์ยัง นิดแชร์แล้วนิดวันนี้จะถูกลาวไหมไม่ถูกอะเสีย ผมขอผู้แชร์นะครับแชร์แล้วมันเป็นผู้แชร์มันไม่ใช่ผู้แชร์แบบคนอื่นเขาอะ คุณเฟิร์นแชร์ให้ผมเห็นหน่อยเดี๋ยวนี้มันไม่มีผู้แชร์ขึ้นเอาชัดๆเลยนะ เดี๋ยวดูผู้เห็นแล้วคุณเฟิร์นแฟนเก่าที่เลิกไปจะได้กลับมาไหมมีโอกาสมาได้มาคุยกัน นะ ขอแชร์ก่อนนะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ ขอให้เห็นภายใน2บรรทัดนะเฟิร์นดูแล้วนะ มีโอกาสได้คุยกันนะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันนะ แชร์แล้วหวาน หวานเข้าร่วมหวานแชร์ยังขอดูหน่อยดูผู้แชร์หน่อยหวานแชร์แล้ว หวาน งานที่รออยู่จะได้รับข่าวดีไหมไพ่บอกมีโอกาสได้รับข่าวดีภายใน3วันนี้ไพ่ว่างั้น